กิจกรรมวันแห่งความรักตนเอง กิจกรรมวันแห่งความรักตนเองของกรมยุทธศึกษาทหารอากาศ จัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามยุทธศาสตร์กองทัพอากาศประเด็นยุทธศาสตร์ที่ หก ในการเสริมสร้างสมรรถนะและความพร้อมในการป้องกันประเทศ และรักษาผลประโยชน์แห่งชาติ ในกลยุทธ์ที่ สองจุดหก ในการสร้างขีดความสามารถบุคลากร และพฤติกรรมการปฏิบัติงาน Human and Behavior และตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มุ่งเน้นพัฒนาสู่กองทัพอากาศที่แข็งแกร่ง และมีประสิทธิภาพ Unbeatable Air Force ข้อ หนึ่ง ในด้านกำลังพลและการศึกษา เสริมสร้างขวัญกำลังใจของกำลังพล เพื่อให้เกิดแรงจูงใจ และมีความพร้อมในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการส่งเสริมให้กำลังพลกองทัพอากาศ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความมั่นคงในชีวิตอย่างยั่งยืน สร้างสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัว Work-Life Balance ตลอดจนพัฒนากำลังพลให้มีขีดสมรรถนะตามมาตรฐานสากล และในข้อ ห้า ด้านกิจการพลเรือนและการประชาสัมพันธ์ จะมีการสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับประชาชน เพื่อให้เกิดการรับรู้ เข้าใจบทบาทหน้าที่และการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศ ได้อย่างถูกต้อง รวมถึงพร้อมให้ความร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินการของกองทัพอากาศ และเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีทั้งภาครัฐและเอกชน ให้มีการพัฒนาสู่การเป็นกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ โดยมีปัจจัยสำคัญ ได้แก่ กำลังพลที่มีสมรรถนะและขีดความสามารถ หรือเป็นคนคุณภาพ Quality People ด้วยนโยบายดังกล่าวข้างต้นนี้คณะกรรมการสร้างความสุขด้วยสี่สุข ภายใต้กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ จึงได้จัดกิจกรรมวันแห่งความรักตนเองของกรมยุทธศึกษาทหารอากาศขึ้น เพื่อให้ข้าราชการ กำลังพลของกรมยุทธศึกษาทหารอากาศ ได้กิจกรรมออกกำลังโดยการวิ่ง เดิน และปั่น โดยมีจุดเริ่มต้นณลานพระรูปพระบิดาแห่งกองทัพอากาศ และใช้เส้นทางในบริเวณรอบกรมยุทธศึกษาทหารอากาศ กิจกรรมวันแห่งความรักตนเอง ที่จัดขึ้นโดยกรมยุทธศึกษาทหารอากาศนี้ มีความมุ่งหวังว่าจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพของคน ตามยุทธศาสตร์กองทัพอากาศและตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มุ่งพัฒนาสู่กองทัพอากาศที่แข็งแกร่ง และให้กำลังพลของกองทัพอากาศมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพสูง การรักตนเองนั้นเป็นการตระหนักรู้ในจุดดี จุดเด่น หรือจุดสำคัญในชีวิตของแต่ละคน โดยมีกิจกรรม การวิ่ง การเดิน การปั่น กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาด้านร่างกายให้แข็งแรง รวมทั้งทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส นอกจากนี้การได้พบปะกับผู้คนในที่ทำงานหน่วยเดียวกันแต่อยู่คนละสถานที่ ในช่วงที่มีการวิ่ง การเดิน และการปั่น รวมทั้งการถ่ายรูปร่วมกันบ้างตามความเหมาะสม จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาทางด้านสังคมได้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น เป็นเหตุปัจจัยให้การดำเนินชีวิตมีความสุข การปฏิบัติงาน และการแก้ไขปัญหาต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยในช่วงท้ายของพิธีเปิดกิจกรรม ท่านเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารอากาศ ได้กล่าวอวยพรให้กำลังพลทุกคนที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีจิตใจที่อิ่มเอบสมบูรณ์โดยทั่วหน้า ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของกิจกรรม วันแห่งความรักตนเอง